story channel นะครับผมนะ
ทุกคนครับผมได้เวลาแล้ว กรวยจราจรอยู่ที่ไหนเอ่ย กรวยจราจรอยู่ที่ไหน <laughs> กรวยจราจรอยู่ที่ไหน เดี๋ยวหากรวยจราจรก่อนนะครับโอ้ย จริงๆแล้วกรวยจราจรเนี่ยเราไม่ต้องถวาย ใครก็ได้นะเราเอาไปวางไว้ได้เลยนะครับ คือเราปิดทองหลังพระไงทุกคนนี่ไงนี่ไงนะโอ้โหโกโลโกโสมากเลยนะเพราะว่ารถเราก็มีพื้นที่อยู่ประมาณนี้เนาะ มีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเอาลง นี่เลยนะครับก็มีทั้งหมด6คู่ด้วยกันนะ6คู่ด้วยกันนี่ มีทั้งหมด6คู่ด้วยกัน อุ้ย <laughs> จับมือเดียว มีทั้งหมด6คู่ด้วยกัน นี่เลยนะครับ นี่มีทั้งหมด6คู่ด้วยกันนี่นะครับผมนะก็คือเดี๋ยวพี่เล็กจะเอาไปวางไว้ตรงนู้นเลยเราปิดทองหลังพระนะเดี๋ยววางไว้เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขามาจัดการในเรื่องของ กรวยเองไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้เราก็เอาไปวางไว้ก่อนนะครับผมนะ
ปิดหลังรถ
เดี๋ยวปิดหลังรถก่อน เดี๋ยวโจรมาหยิบของ
แล้วตั้งขาเดี๋ยวพอปิดไอ้นี่ล็อกไอ้ล็อกหลังรถด้วย ไอ้ล็อกรถด้วย
นี่นะครับทุกคนเราก็ จะปิดทองหลังพระเนาะเรา ทีแรกอ่ะพี่เล็กกะว่าจะเอาไปถวายกับเจ้าอาวาสหรือองค์ไหนก็ได้ที่ว่างแต่พอดูๆแล้วแต่ละท่านเนี่ย งานเยอะกิจเยอะมากๆคือวันนี้เป็นวันเสาร์คนเยอะเนาะเราก็เลยคิดว่า เรา กะว่าเราจะเอาไปฝากไว้ตรงซุ้มตรงนั้นนะครับ ตรงซุ้มตรงนั้นนะ เพื่อที่จะให้เขาเอาเผื่อว่าเขาอาจจะเอาไปเขียนชื่อเนาะ เอาไปเขียนชื่อเพราะว่าป้องกันคนขโมยเอาไปใช้อ่ะนะ ป้องกันคนขโมยเอาไปใช้อ่ะ เนี่ยอย่างของเขาที่มีอยู่ก็จะเป็นวัดพระธาตุวาโยตรงเนี้ยก็จะมีชื่อวัดแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีชื่อเนี่ยเอามาตั้งเนี่ยเดี๋ยวคนเขาจะหยิบไป นะเดี๋ยวคนเขาจะหยิบไป นะ นี่ไงเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรามาบริจาคเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เราจะไปบริจาคไว้ที่ใครดีอ่ะ นะเราจะไปไว้ที่ใครดีอ่ะ นี่ อ่ะเอมมี่มาถ่ายคือเรามาถวายจริงเพราะว่าเราก็คิดว่า พี่ครับผมเอามาถวายแต่ว่าผมกลัวว่าไปวางไว้แล้วเดี๋ยวเกิดไม่มีชื่อเดี๋ยวเกิดมีคนเขาหยิบไปไงเผื่อว่าทางวัดจะได้เขียนชื่อวัดไว้อะไรเงี้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากปิดทองหลังพระ <laughs> <laughs> ขอบคุณมาก ไม่เป็นไรไม่ต้องเลยก็เขียนเป็นชื่อวัดไปเพราะว่ากลัวเดี๋ยวคนหยิบไปเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ <laughs> ไปเห็นไหมเราก็สบายใจแล้วครับทุกคนเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ยเรามาทำบุญที่เนี่ยเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเยอะถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยเราจะต้องถูกหวยเยอะหรืออะไรแต่ว่าเรามาแล้วเราสบายใจเราขอพรกิจการขอพรสุขภาพอะไรประมาณนี้เนาะ พอเรามาทำแล้วเราสบายใจเราก็ เราก็ต้องมาป่ะเนาะ <laughs> เราก็ต้องมาอ่ะไปต่อเลยครับผม เด็กๆก็ร้อนแล้วเวลานี้ก็อยู่ที่ประมาณบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสองแล้วนะครับทุกคนนะ ก็อยู่ประมาณบ่ายเกือบบ่ายสองแล้วเวลานี้ก็เกือบบ่ายสองแล้วก็เป็นเวลาที่เราสมควรแก่การกลับบ้านแล้วไหมสมควรแก่การกลับบ้านแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้ว <laughs> จะช่วยแม่ค้าเหลือตังค์อยู่60 บาท เดี๋ยวไม่มีค่าทางด่วน <laughs> ขายหมดไวๆนะ เฮียเหลือตังค์น้อยแล้วอ่ะ เอามา ครับ อ่ะ มาถึงที่จอดรถแล้วครับทุกคนร้อนมากๆเด็กๆก็เตรียมพร้อมจะไปกันแล้วทั้งจะหลับมั่งทั้งหิวมั่งอะไรมั่ง <laughs> ก็เหมือนเอาลูกมาทรมานแต่ไม่ใช่เด็กๆเขาชอบเวลาเรามาก็คือเป็นงองแงเป็นตามปกติเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ เล็ก
แมว
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมนะขอขอบคุณมากแล้วก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เล็กด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
บอก บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
<laughs>
Lekky story channel นะครับผมนะ